ก้อนหนึ่งเท่าที่เคยค้นพบ ถ้ามันถูกทิ้งไว้เหนือพื้นดิน มันอาจดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากกว่าสโตนเฮนจ์ซะอีก และมีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้น หลังจากขุดค้นแล้ว นักโบราณคดีเลือกที่จะไม่จัดแสดงมัน แต่กลับฝังมันกลับลงไปตลอดกาล ไม่ว่าพวกเขาจะรู้สึกยังไง ไม่ว่าพวกเขาจะเห็นอะไร มันก็เพียงพอที่จะปิดผนึกหินก้อนนั้นกลับคืนสู่พื้นดิน แล้วทำไมกัน ก็นะ เรารู้ว่าคนยุคหินใหม่วาดและแกะสลักคำเตือน และข้อมูลสำคัญต่างๆ ลงบนหิน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมหินโคชโน จึงน่าสนใจมากเมื่อถูกค้นพบครั้งแรก ทุกอย่างเริ่มต้นจากบาทหลวงเจมส์ฮาวี บาทหลวงท้องถิ่นผู้บังเอิญพบแผ่นหินขนาดมหึมานี้ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ใกล้คายแบงก์ชานเมืองกลาสโกว์สกอตแลนด์ หินก้อนนี้เป็นหินทรายทั่วไป เหมือนกับที่คุณพบที่สโตนเฮนจ์แต่มันเป็นหินทรายชนิดเรียบที่ทำหน้าที่เป็นผืนผ้าใบ เมื่อฮาวีพบหินก้อนนั้น มันถูกปกคลุมไปด้วยลายหมุน ร่องลึก และเครื่องหมายรูปถ้วยที่แปลกประหลาด ฮาวีคงรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่หินธรรมดา มันเป็นข้อความจากเมื่อหลายพันปีก่อน อันที่จริงแล้วมันเป็นข้อความจาก สามพัน ปีก่อนคริสตกาล โคชโนแปลว่าถ้วยเล็กๆ ในภาษาเกลิก ผู้ตั้งชื่อหินก้อนนี้กำลังอธิบายสิ่งที่พวกเขาเห็นอย่างตรงไปตรงมา นั่นคือวงแหวนที่เชื่อมวงแหวนเข้าด้วยกัน ภาพวาดเหล่านี้ได้จุดประกายทฤษฎีมากมาย ผู้เชี่ยวชาญบางคนมองว่าเป็นรูปแบบภาษาเขียนยุคแรกๆ เหมือนรหัสนามธรรมที่มีมาก่อนคำต่างๆ และยังมีบางคนที่คิดว่าหินก้อนนี้มีแผนที่ท้องฟ้า ซึ่งเป็นวิธีที่คนหินยุคใหม่ใช้ติดตามดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดาวฤกษ์ เช่นเดียวกับพีระมิดแห่งกิซ่า ซึ่งบางคนเชื่อว่าอยู่ในแนวเดียวกับกลุ่มดาวนายพรานอย่างน่าสะพรึงกลัว ถ้วยและเครื่องหมายบนหินโคชโน อาจอยู่ในแนวเดียวกับกลุ่มดาวพิเศษบางกลุ่ม ทฤษฎีที่แปลกประหลาดที่สุดคือทฤษฎีที่บอกว่าหินก้อนนี้ถูกใช้เป็นประตูมิติ นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งกล่าวว่า ชาวบ้านเชื่อว่าภาพวาดเหล่านี้อาจบ่งบอกว่านี่คือสถานที่สำหรับการเกิดใหม่ สถานที่ที่ผู้คนจะจมลงไปในดินเพื่อเกิดใหม่อีกครั้ง ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติหน้า ถ้าเป็นเช่นนั้น บางทีนั่นอาจเป็นเหตุผลที่พวกเขาซ่อนมันไว้ จริงไหม ก็ไม่เชิง ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นักโบราณคดีชื่อโลโดวิกแมน ได้ยินเกี่ยวกับหินก้อนนี้และตัดสินใจไปดู ชายคนนี้มีความคิดที่แปลกประหลาด จึงตัดสินใจนำสีไปยังสถานที่ และทาสีทับเครื่องหมายบนพื้นผิวหิน แต่ความคิดแปลกๆของเขามีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น เขาพยายามเชื่อมโยงจุดต่างๆเข้าด้วยกัน และดูว่าหินก้อนนี้เป็นแผนภูมิดาราศาสตร์โบราณได้หรือไม่ เขาคิดว่าภาพแกะสลักอาจทำนายการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ หรือแม้แต่สุริยุปราคา บางคนบอกว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่แมนทำคือทำลายแผ่นหิน นั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมนักโบราณคดีจึงตัดสินใจฝังหินก้อนนี้ใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า พวกเขาสังเกตเห็นร่องรอยของกราฟฟิตี้และการกัดเซาะจากสภาพอากาศ และเห็นพ้องต้องกันว่าควรเก็บไว้ใต้ดินให้ปลอดภัยที่สุด หินโคชโนมีความยาวประมาณ สิบสาม เมตร คูณ เจ็ด เมตร ซึ่งเกือบจะเท่ากับขนาดรถบัส สิ่งนี้ทำให้หินโคชโนแตกต่างจากแผ่นหินอื่นๆ คือความชัดเจนและความซับซ้อนของการแกะสลัก นักวิทยาศาสตร์หลายคนเรียกหินนี้ว่า เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีที่สุดของศิลปะยุคก่อนประวัติศาสตร์นี้ในทั้งยุโรป ลวดลายที่ปรากฏที่นั่นยังพบได้ในแหล่งโบราณคดียุคหินใหม่ต่างๆ ทั่วยุโรป และที่อื่นๆ เช่นกรีซ ฝรั่งเศส ออสเตรีย สเปน อิตาลี และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งหมดนี้มีเครื่องหมายถ้วยและแหวนที่คล้ายคลึงกัน เพื่อให้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น ศิลปะยุคก่อนประวัติศาสตร์ประเภทนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ภาพสลักหิน ภาพสลักหินคือการแกะสลักโดยมนุษย์ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ลงบนผิวหิน แทนที่จะใช้สี พวกเขากลับเจาะ ขีดข่วน หรือกระเทาะหินเพื่อสร้างภาพต่างๆ เช่นสัตว์ สัญลักษณ์ เกลียว หรือฉากต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ถึงอย่างนั้นแม้จะมีคนให้ความสนใจมากมาย แต่ไม่มีใครไขรหัสบนหินโคชโนได้ แต่สิ่งนี้กลับเกิดขึ้น ในช่วงเวลาหนึ่ง มันพักอยู่ใต้ดินอย่างเงียบๆ จนกระทั่งมันถูกขุดขึ้นมาอย่างน่าทึ่งในปี สองพันสิบหก ผมพูดว่าน่าทึ่ง เพราะการตัดสินใจครั้งนี้สั่นสะเทือนวงการโบราณคดี นักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยกลาสโกว์ตัดสินใจเปิดพื้นที่อีกครั้งเพื่อศึกษาหินก้อนนี้อีกครั้ง แต่ในครั้งนี้แทนที่จะขุดมันขึ้นมา พวกเขาใช้โดรนและการสแกนสามมิติขั้นสูง เพื่อบรรทุกทุกร่องและการหมุนวนด้วยรายละเอียดที่น่าตกใจ ทีมงานได้สร้างแบบจำลองดิจิทัลที่แม่นยำมาก จนศึกษาได้โดยไม่ต้องสัมผัสของจริงอีกต่อไป วิธีการใหม่นี้ทำให้เกิดความหวังว่า สักวันหนึ่งหินโคชโน อาจเปิดเผยความลับของมันในที่สุด หรืออย่างน้อยก็ช่วยให้เราเข้าใจว่า ผู้คนในยุคหินใหม่ คิดว่าอะไรคุ้มค่าที่จะแกะสลักลงบนหินและซ่อนไว้ใต้ดิน แต่การฟื้นคืนชีพแบบดิจิทัลนี้มาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย หินจริงที่เปราะบางหลังจากฝังอยู่ใต้ดินมานานหลายศตวรรษจะเป็นต้องถูกฝังอีกครั้ง ปกป้องจากมือน่าสงสัย และต้องยอมรับว่าเท้าเหม็นของโลกยุคใหม่ ตอนนี้หินโคชโนหลับไหลอีกครั้ง ใต้ผืนดินสกอตแลนด์ และต้องบอกให้ชัดเจนก่อนนะว่า แม้ว่านักวิจัยจะยังไม่ถอดรหัสสัญลักษณ์บนหินนี้ได้ แต่พวกเขาก็รู้สิ่งหนึ่ง ศิลปะบนหินยุคใหม่เป็นรูปแบบการสื่อสาร และจิตวิญญาณที่ทรงพลังสำหรับชุมชนโบราณ การแกะสลักเหล่านี้ถูกแกะสลักอย่างระมัดระวัง บนหินที่กระจัดกระจายไปตามเนินเขา ทุ่งหญ้าและใกล้แหล่งน้ำ พวกมันน่าจะมีจุดประสงค์ในทางปฏิบัติ เช่นการทำเครื่องหมายสถานที่สำคัญ หรือชี้นำการเคลื่อนไหวตามฤดูกาล แต่ความสำคัญของพวกมันนั้นยิ่งใหญ่กว่านั้นมากสำหรับผู้คนในยุคหินใหม่ หินแกะสลักเหล่านี้มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างลึกซึ้ง ทำหน้าที่การเชื่อมต่อกับบรรพบุรุษ พลังธรรมชาติ และภูมิทัศน์อันศักดิ์สิทธิ์ หินเหล่านี้มีความหมายในฐานะส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ที่ใหญ่หลวง ระหว่างผู้คนและสภาพแวดล้อม พวกมันช่วยเปลี่ยนภูมิประเทศ ให้กลายเป็นแผนที่ที่มีชีวิตทั้งในชีวิตประจำวัน และความเชื่อทางจิตวิญญาณ นั่นอาจเป็นเหตุผลที่เราพบเห็นมันได้ทั่วโลก เมื่อพูดถึงหินลึกลับ เราต้องพูดถึงหินที่เต็มไปด้วยภาพสลักหินเหล่านี้ ซึ่งมีเสียงร้องด้วย ผมอยากให้คุณได้พบกับภาพสลักหินคุบเกา ซึ่งตั้งอยู่ในเขตเบลารี ประเทศอินเดีย แหล่งโบราณคดียุคหินใหม่ หรือยุคหินนี้ถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด จากนั้นก็สูญหายไป และถูกค้นพบอีกครั้งในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภาพสลักหินเหล่านี้สลักลงบนพื้นผิวสีเข้มของหินเดอร์ไลท์ แตกต่างจากหินทรายที่อ่อนนุ่มและบอบบาง หินโดเลอไลท์เป็นหินภูเขาไฟที่แข็งและมีสีเข้ม เกิดจากแมกมาที่เย็นตัวลง ภาพเขียนบนหินน่าทึ่งนี้เน้นไปที่ปศุสัตว์เป็นหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพันธุ์ที่มีเขายาว และมีโหนก ซึ่งยังคงพบเห็นได้ในภูมิภาคนี้ในปัจจุบัน ภาพเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงภาพเขียนเล่นๆ สัตว์บางตัวถูกวาดเดี่ยวๆ ในขณะที่บางตัวปรากฏในฉากเผชิญหน้ากัน มีร่างที่เหมือนมนุษย์กำลังขี่ หรือถูกล้อมรอบด้วยผู้คนที่ถือธนูและลูกศร อาจหมายถึงการล่าหรือการจับ นอกจากปศุสัตว์และมนุษย์แล้ว ยังมีสัตว์อื่นๆอีก เช่นช้าง เสือ กวาง และสัญลักษณ์เชิงนามธรรม เช่นจุด บันได หรือรอยเท้า แต่ไม่มีฉากเล่าเรื่องขนาดใหญ่ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือนอกจากคุบเกา จะถ่ายทอดอารมณ์ผ่านภาพ และมีความสำคัญอย่างยิ่งแล้ว มันยังร้องเพลงอีกด้วย หนึ่งในคุณสมบัติที่มีเอกลักษณ์ที่สุด คือสิ่งที่เรียกว่าค้องหิน ค้องหินเหล่านี้เป็นก้อนหินขนาดใหญ่ที่มีแอ่งตามธรรมชาติ เหมือนถ้วยที่ส่งเสียงก้องเหมือนระฆัง เมื่อถูกตีด้วยหินขนาดเล็กกว่า ซึ่งมักเรียกว่าหินค้อน สิ่งนี้เกิดขึ้นแทนที่จะส่งเสียงตุ๊บทื่อๆ หินกลับร้องเพลง มันเหมือนกับระนาดเอกของโลก นี่เป็นปรากฏการณ์จริงที่พบได้ในส่วนอื่นๆของโลกด้วย สิ่งที่เรียกว่าหินดนตรีเหล่านี้ ปล่อยเสียงก้องกังวานเป็นโลหะที่ได้ยินได้หลายร้อยเมตร เมื่อคุณตีหินส่วนใหญ่จะไม่เกิดเสียง เพราะมันจะดูดซับพลังงาน แต่หินบางประเภทมักจะเป็นหินที่แข็งกว่า จะมีความหนาแน่นมากกว่า และในขณะเดียวกันก็มีความยืดหยุ่นเพียงพอที่จะสั่นสะเทือนเมื่อถูกตี ในหลายวัฒนธรรมโบราณ เสียงถูกใช้เพื่อความบันเทิงมากกว่าแค่ความบันเทิง ในหลายวัฒนธรรม เสียงถูกใช้เป็นสะพานเชื่อมสู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะงั้นนักวิจัยจึงเสนอว่าของเหล่านี้อาจถูกนำมาใช้ในพิธีกรรม และการชุมนุมทางจิตวิญญาณ
มีสถานที่แห่งหนึ่งบนโลกที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากหนังเรื่องดูน แท่นหินขนาดมหึมาและโคลนผุดขึ้นมากลางทะเลทรายอันร้อนระอุ และผู้คนยังเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายแบบนี้ได้
Oh, really?
แต่ต่างจากในหนัง เมืองจริงๆในเปรูแห่งนี้ถูกทิ้งร้างมานานกว่า สามพัน ปีแล้ว และยังคงซ่อนเร้นจากพวกเราจนถึงตอนนี้ พบกับเพนยีโก เมืองที่สาบสูญแห่งนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดวาฮูราทางตอนเหนือของลิมา หลังจากการขุดค้นและดูแลเป็นเวลา แปด ปี ความลับบางอย่างของเมืองก็ถูกเปิดเผยในที่สุด มันอาจดูน่าขนลุกและอึมครึมในตอนนี้ แต่มันไม่ได้เป็นแบบนี้มาตลอด ผู้เชี่ยวชาญคิดว่าที่นี่เคยเป็นศูนย์กลางการค้าที่พลุกพล่านของชาวเปรูโบราณ อันที่จริงมันเคยเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดที่รู้จักในทวีปอเมริกา อย่างน้อยก็เท่าที่เรารู้ และไม่ พวกเขาไม่ใช่ชาวมายาหรือชาวแอสเท็ก มีคนเข้าใจผิดบ่อยๆ ฉันกำลังพูดถึงอารยธรรมคาราลซูเป สังคมนี้มีมานานกว่า ห้าพัน ปีแล้ว เก่าแก่มาก ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ในขณะที่ชาวซูเมเรียนในเมโสโปเตเมียกำลังรุ่งเรืองถึงขีดสุด และชาวอียิปต์เพิ่งเริ่มสร้างสิ่งต่างๆในกีซา ชาวคาราลก็สร้างพีระมิดไปแล้ว พวกเขาทำให้เปรูกลายเป็นหนึ่งในหกสถานที่ซึ่งอารยธรรมเริ่มต้นขึ้น แต่ต่างจากวัตถุที่เราพบเห็นจากอียิปต์โบราณหรือเมโสโปเตเมีย คุณจะไม่เห็นโบราณวัตถุของชาวคาราลในพิพิธภัณฑ์ อย่างน้อยก็ไม่ใช่แจกันหรูหราที่มีตัวอักษรลึกลับอยู่มากมาย เพราะพวกเขาไม่รู้จักเครื่องปั้นดินเผาหรือการเขียน สิ่งที่พวกเขารู้คือวิธีการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาสร้างสถาปัตยกรรมอันน่าทึ่งไว้ เช่น พีระมิดแบบขั้นบันได และลานกว้างที่อยู่ด้านล่างขนาดใหญ่ เหมือนสนามกีฬากลางแจ้งขนาดใหญ่ที่รองรับผู้คนได้หลายร้อยคน และพวกเขาไม่ได้มีพีระมิดเพียงแห่งเดียวและลานกว้าง ไม่เลย อย่างที่ได้บอกไป พวกเขาสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ จนถึงตอนนี้นักวิจัยค้นพบศูนย์กลางประชากรมากถึง สามสิบ แห่ง ทั่วบริเวณที่เรียกกันว่าภูมิภาคคารัล บนชายฝั่งตอนกลางตอนเหนือของเปรู เมืองเหล่านั้นมีที่อยู่อาศัยมากมาย ลานกว้างหลายแห่ง และวัดสำหรับประกอบพิธีกรรม พีระมิดที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาที่ชื่อพีระมิดเดมายอร์ มีความสูงเกือบ สามสิบ เมตร โดยมีฐานครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สี่ สนามฟุตบอล นั่นมันใหญ่มาก และการสร้างทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน ต้องใช้การวางแผน การประสานงาน และผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคารัลต้องมีแรงงานที่มีการจัดการ และมีภาวะผู้นำที่เข้มแข็งจึงจะทำได้ แม้จะมีสิ่งก่อสร้างที่น่าทึ่งเหล่านี้ แต่เมืองของคารัลก็ยังซ่อนอยู่ได้เป็นพันๆปี แม้แต่ตอนที่นักวิจัยค้นพบพื้นที่นี้เป็นครั้งแรก ก็ใช้เวลาหลายทศวรรษ กว่าจะรู้ว่ามันสำคัญขนาดไหน พวกเขารู้จักซากปรักหักพังเหล่านี้อยู่แล้ว ตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แต่การศึกษาครั้งสำคัญครั้งแรกเกี่ยวกับคารัลก็เกิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และก็มีเหตุผลที่พวกมันถูกมองข้ามมานาน นั่นคือสถาปัตยกรรมที่ล้ำหน้า และสัดส่วนที่ใหญ่โตมโหฬารจนผู้คนคิดว่าไม่หรอก เนี่ยมันต้องเป็นอะไรในยุคโมเดิร์นแน่ๆ แต่พวกเขาก็คิดผิดอย่างมาก และในปี สองพันเอ็ด ในที่สุด การศึกษาก็ทำให้รู้ว่าคารัลเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่รู้จักในทวีปอเมริกา นักโบราณคดีเชื่อว่าสังคมนี้มีอยู่ประมาณเมื่อ สามพัน ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปีก่อนคริสตศักราช และพวกเขาเจริญรุ่งเรืองอย่างโดดเดี่ยวสมบูรณ์แบบนานถึง สี่พัน ปี พวกเขาอาจไม่เคยพบกับอารยธรรมอื่นเลย นั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงถือเป็นสังคมที่สงบสุข นักวิจัยไม่พบสัญญาณของความขัดแย้งใดๆ ไม่ว่าจะเป็นป้อมปราการ ไม่มีอาวุธ ไม่มีร่องรอยของการสู้รบ แต่พวกเขาดูเหมือนจะมุ่งเน้นไปที่การค้าขายและความสุขมากกว่า ดูเหมือนพวกเขารักดนตรี ตัวอย่างเช่นในวัดแห่งหนึ่ง นักโบราณคดีพบขลุ่ย สามสิบสอง อันที่ทำจากกระดูกนก ฉันอยากรู้ว่าเสียงของมันจะเป็นยังไง และชาวคาราลอาศัยอยู่ริมแม่น้ำสามสายได้แก่ฟอร์ตาเลซา ปาติวิลกา และซูเป เช่นเดียวกับเมืองเพยิโกที่เพิ่งค้นพบใหม่ เมืองที่สาบสูญแห่งนี้สร้างขึ้นบนลานธรรมชาติที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ หกร้อย เมตร และไม่ พวกเขาไม่ได้ทำแบบนั้นเพื่อชมทิวทัศน์ แต่เพื่อความปลอดภัย การสร้างอาคารที่สูงขึ้นช่วยป้องกันเรื่องน้ำท่วม เนื่องจากพื้นที่ตั้งอยู่ขนานกับแม่น้ำซูเป เมื่อไม่นานมานี้ หลังจากการขุดค้นเป็นเวลา แปด ปี ในที่สุด ผู้เชี่ยวชาญก็ค้นพบความงามของเมืองนี้ พวกเขาพบสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด สิบแปด แห่ง รวมถึงวัด อาคารที่พักอาศัยและลานวงกลมขนาดใหญ่ และยังมีห้องโถงพิธีกรรมที่สร้างบนแท่นขนาดใหญ่แบบขั้นบันได พร้อมด้วยบันได ลานภายใน และกำแพงที่ออกแบบอย่างพิถีพิถัน โครงสร้างเหล่านี้มีวัตถุประสงค์ทั้งในทางปฏิบัติและในเชิงสัญลักษณ์ นี่คือจุดศูนย์กลางของพวกเขา สถานที่ที่ผู้คนมารวมตัวกันเพื่อทำพิธีกรรม ภายในอาคารหลังหนึ่ง นักวิจัยได้ค้นพบสิ่งที่น่าทึ่ง เช่น ประติมากรรมที่หล่อจากดินเหนียวดิบ ซึ่งเป็นหุ่นของมนุษย์ สัตว์ และวัตถุที่ใช้ในพิธีกรรม พวกเขายังขุดพบเครื่องมือหิน เช่นเครื่องบด เครื่องบดย่อย และค้อน และจำที่ฉันบอกว่าพวกเขาอาจจะชอบดนตรีได้ไหม ทีมงานยังพบพูทูทูสที่นั่นด้วย มันคล้ายกับทรัมเป็ตโบราณที่ทำจากเปลือกหอยขนาดยักษ์ที่นำมาจากมหาสมุทรแปซิฟิก ตอนนี้ถ้าคุณดูแผนที่สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นคือเพยิโกอยู่ลึกเข้ามาในแผ่นดินจากเมืองคาราอื่นๆที่เราค้นพบ และนั่นเป็นสิ่งสำคัญที่ตั้งของเมืองมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์อย่างสมบูรณ์ และนั่นทำให้เมืองนี้ได้ชื่อว่าเมืองแห่งการบูรณาการทางสังคม มีทฤษฎีที่กล่าวว่าเพยิโกมีบทบาทสำคัญในการค้าขายเฮมาไทต์ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณเพื่อสร้างเม็ดสีแดง ในตอนนั้นนี่เป็นของที่แปลกใหม่ เพยิโกน่าจะเป็นศูนย์กลางที่เชื่อมโยงหมู่บ้านชายฝั่ง และที่ราบสูงของซูเป้และวาฮูรา พวกเขาอาจแลกเปลี่ยนเฮมาไทต์กับปลาและหอยจากชาวบ้านชายฝั่ง แต่คำถามสำคัญก็มาถึง เกิดอะไรขึ้นกับผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่น ทำไมเมืองเพยิโกจึงถูกทิ้งร้างอย่างสิ้นเชิง หลังจากผ่านไปหลายพันปี เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนา มีทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับสาเหตุที่อารยธรรมคาราลซูเป้สูญหายไป และสาเหตุที่เมืองสำคัญที่สุดของพวกเขาถูกทิ้งร้าง หนึ่งในนั้นคือสมมุติฐานทางทะเล ซึ่งชี้ให้เห็นว่าสังคมเริ่มพัฒนาตามแนวชายฝั่ง พึ่งพาการทำประมงเป็นหลัก และต่อมาจึงย้ายเข้ามาอยู่ในแผ่นดิน ดังนั้นในมุมมองนั้น เมืองต่างๆจึงถูกทิ้งร้างเมื่อผู้คนย้ายออกไป แต่นั่นไม่ใช่ของเพยิโกใช่ไหม ฉันหมายถึงมันอยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินมากเกินไป ที่จะเป็นเหตุผลเรื่องทะเล มันจึงบอกได้ยากว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ ถ้าดูที่เมืองหลักของพวกเขา นักโบราณคดียังไม่พบหลักฐานที่แน่ชัดของภัยพิบัติครั้งใหญ่ครั้งเดียว ทั้งแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ น้ำท่วมใหญ่ หรืออะไรทำนองนั้น และเฮยิโกก็เช่นกัน ไม่มีวี่แววของเหตุการณ์ใดๆ ที่ทำลายพวกเขาอย่างกระทันหัน คำอธิบายที่น่าจะเป็นไปได้ คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สิ่งนี้อาจทำให้เกิดภัยแล้งยาวนานที่ส่งผลกระทบต่อการเกษตร ซึ่งมันจะทำให้ผู้คนต้องทิ้งเมืองของพวกเขาไป เหมือนที่เกิดขึ้นในเมโสโปเตเมียตอนเหนือ เราจะพูดแบบนั้นได้อย่างเต็มปากจริงเหรอ จริงๆแล้วไม่เลย มีความเป็นไปได้สูงว่าปัจจัยหลายประการนำไปสู่การเสื่อมถอยของสังคมนั้น พวกเขาอาจเผชิญกับความขัดแย้งภายในบางอย่าง เช่นปัญหาเรื่องความเป็นผู้นำหรือการจัดการ แต่นั่นเป็นไปไม่ได้ที่จะพิสูจน์ด้วยโบราณคดีเพียงอย่างเดียว ไม่ว่าจะอย่างไร เพยิโกก็เป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ มันให้เบาะแสใหม่ๆแก่เรา เพื่อให้เข้าใจวิกฤตที่อารยธรรมคาราลเผชิญก่อนการล่มสลายได้ดีขึ้น แต่ในตอนนี้ความลับมากมายของพวกเขายังคงรอการเปิดเผย และยังมีอีกมากที่นักวิจัยต้องค้นหาว่าอารยธรรมนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร และวิวัฒนาการมาอย่างไรตามเวลา ถ้าคุณอยากไปเที่ยวชมเพยิโก เรามีข่าวดีมาบอก ที่นี่เพิ่งเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชม ใช้เวลาขับรถจากลีมาประมาณ สี่ชั่วโมงครึ่ง และคุณสามารถเดินทางไปได้ด้วยรถยนต์ส่วนตัว หรือบริการนักท่องเที่ยว ใช่แล้ว การเดินทางอาจไม่ง่าย แต่ทิวทัศน์ที่สวยงามจะทำให้คุณหายเหนื่อย และถ้าคุณไม่มีเวลาหรือเงินที่จะบินไปถึงเปรู ไม่ต้องกังวล ถ้าคุณรู้ภาษาสเปน คุณสามารถชมพิพิธภัณฑ์เสมือนจริงที่ทำให้กับคาราลได้ ภายในมีห้องจัดแสดงตามธีม สิบ ห้อง ออกแบบมาเพื่อพาคุณย้อนเวลากลับไปยังต้นกำเนิดของอารยธรรม คุณจะได้พบกับภาพถ่าย วิดีโอ และอินโฟกราฟิก เป็นประสบการณ์ที่เข้าถึงอย่างแท้จริง แน่นอน มันไม่เหมือนกับการไปยืนอยู่ในสถานที่จริงหรอก แต่มันก็ยังมอบมุมมองอันน่าทึ่งของโลกอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุด เท่าที่รู้จักในทวีปอเมริกา